พอเราพูดถึงปัญหาฝุ่นควันเนี่ยนอกจากเรื่องของฝุ่นควันข้ามแดนที่เจ้ากระทรวงเขาบอกมาแล้ว
อืม
นอกเหนือจากนี้เนี่ยยังมีเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของมลภาวะทางอากาศ เกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นควันที่เกิดจากมลภาวะเกี่ยวกับรถเนี่ยนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องพูดถึงก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเผา ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของการเผาหลายคนก็จะนึกถึงเรื่องของการเผาอ้อย เผาข้าวโพดทำให้เกษตรกรครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาคุณผู้ชมเขารวมตัวกันเพื่อเรียนรู้การปลูกไผ่และก็แปรรูปผลิตภัณฑ์จากไผ่ถามว่าทำไปทำไมก็เพื่อเป็นการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนำไปสร้างอาชีพแล้วก็เพื่อเป็นการลดพื้นที่ปลูกอ้อยแล้วก็เผาอ้อยในพื้นที่ด้วยครับ
อืม ครับ
เกษตรกรอำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาเข้าไปเรียนรู้การแปรรูปไม้ไผ่เป็นเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ทำจากไม้ไผ่ระหว่างการเข้าฝึกอบรมก็มีการให้ความรู้การส่งเสริมอาชีพการปลูกไผ่และผลิตภัณฑ์จากไผ่ผู้เข้าอบรมประกอบไปด้วยเกษตรกรผู้นำแล้วก็มีเกษตรกรที่มีความสนใจปลูกไผ่จำนวน หกสิบห้า รายด้วยกันแบ่งกิจกรรมออกเป็นสองส่วนครับส่วนแรกคือเรื่องของการเสวนาเรื่องทำไมต้องปลูกไผ่โดยได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกกลุ่มรักไผ่มาให้ความรู้ครับเรื่องของการปลูกไผ่ตั้งแต่เรื่องของการปลูกเลยและก็รวมไปถึงการดูแลรักษา
ทำแก้ว รู้รู้สึกยังมีโครงการที่เราจะมา
การตลาดและก็การแปรรูป
ส่งเสริมพี่น้องแล้วก็จะมา
รวมไปถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมประเด็นนี้สำคัญมากๆนะครับ
สนใจ ในการทำ
นอกจากนี้ยังมีการฝึกปฏิบัติการแปรรูปไผ่และก็การใช้ประโยชน์จากไผ่เช่นเรื่องของการ
นะคะเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะว่าจะเป็น ตื้นตัน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค
ทำกระท่อมไผ่ การทำกระท่อมไม้ไผ่ การทำบันไดแก้วไม้ไผ่
เอามาทานมาดื่มได้ปลูกแล้วก็
การใช้เครื่องจักรตอกการใช้
ในอนาคตได้ต่อยอดก็คงจะได้เห็น
จำปาไผ่ การใช้จำปาผ่าไม้ไผ่มีช้าใบไผ่ด้วยนะครับแล้วก็มีพิซซ่าหน่อไม้เป็นต้นครับ
ปลูกเอาพันธุ์ไปเอาพันธุ์ไปปลูกไปปลูกแล้วท่านดูแล ผมว่าไผ่ไม่มีเนรคุณนะมีแต่ให้คุณไม่มีให้โทษ แต่อย่าไปปลูกใกล้รั้วเขาเลย ถ้าเรากันงั้นไปปลูกให้มันห่างสี่เมตรหรือแปดเมตรจากรั้วแล้วก็ไปทำแนวกันไฟ มันมีแต่ให้คุณไม่มีให้โทษ ในอนาคตต่อไปเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องเล่นเรื่องคาร์บอนเครดิตไผ่ก็จะเป็นคาร์บอนเครดิตได้ อีกขั้นหนึ่งถ้าเราขยายต่อ
นอกจากนี้ครับทางอำเภอเขายังได้มีการสนับสนุนพันธุ์ไผ่ซางหม่นให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมอบรมจำนวน สองพัน ต้นนะครับโดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงระหว่างกันระหว่างนายอำเภอเทพารักษ์และก็เกษตรอำเภอเทพารักษ์ประธานกลุ่มคนรักไผ่อำเภอเทพารักษ์นอกจากนี้ยังมีเกษตรกรที่เขาได้รับพันธุ์ไผ่เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสร้างความมั่นคงด้านอาหารแล้วก็ลดพื้นที่ปลูกอ้อยรวมทั้งลดการเผาอ้อยในพื้นที่ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันว่าจะสามารถลดการเผาในพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่เลยนะครับ
เห็น การตื่นตัวเนาะของผู้ที่มาร่วมอบรมนะฮะโดยท่านนายอำเภอท่านเกษตรอำเภอนะครับได้ เปิดโอกาสให้กับเกษตรกรบ้านเทพรักษ์ของเรานะฮะนะครับ ได้มีวิธีคิดที่มีความ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะนะครับการปลูกพืชเชิงเดี่ยว มาหันมาปลูกไผ่ในพื้นที่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับนะเพื่อเป็น จุดเริ่ม ทางรอด นะ ไม่ใช่ทางเลือกนะครับ นี่คือทางรอดฮะถ้าเข้าเชิงลึกแล้วจะทราบว่านี่คือทางรอด
ส่วนคนที่เข้าไปอบรมเขาบอกว่าได้ความรู้ครับความเข้าใจเรื่องการขยายพันธุ์ไผ่ประโยชน์ของไผ่และก็รวมไปถึงสิ่งที่สำคัญก็คือการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์และก็การปลูกไผ่ในเชิงพาณิชย์นะครับเขาบอกว่าสามารถนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับผู้สนใจในหมู่บ้านได้แล้วก็สามารถขยายเครือข่ายกลุ่มผู้ปลูกไผ่เชิงพาณิชย์ได้รวมไปถึงเกิดการพัฒนาขยายกลุ่มอาชีพในพื้นที่ด้วยนะครับ
จากไผ่จากสวนที่ไหนนะ เออ เออ อ่า โหมาทันเวลาพอดีครับ
ไม่ปลูกดอกเขาสี่รอบได้แล้ว
ตอนนายนั่งที่ตอนนายนั่งกดยืดยืดนะ ใจไหมครับ
โอเคไหมครับนายวันนี้
ได้ได้ โอเคมากเลยครับ
สนุกไหมครับงานนี้สนุกไหมครับ
ทีมงานขอบคุณทีมงานจากหลายๆที่คนรักไผ่ ขอบคุณที่มาช่วยเทพรักษ์ พี่น้องเทพรักษ์ก็สัญญาว่าจะ ต่อยอดเนาะต่อยอด
จันตั้มมาเทพรักษ์เป็นบ้านแล้วมาบ่อย
เดี๋ยวต่อไปเขาปลูกแล้วจะได้มาบ่อย
ครับ
ให้น้ำยศตลอด ไปมันคือที่ดีแล้วมันดีได้ๆเลยครับ
ข้าราชการเกษียณค่ะอาจารย์
ครับครับ
เป็นอดีตสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เกษียณแล้วก็มาทำเรื่องไผ่นี่แหละค่ะ
ครับครับ นี่นะขอ
อ่าโอเคครับ กลับด้านครับ นี่ถ้า นายอำเภอปลูกไผ่ไว้จะได้ทำเอง
ทีนี้ไม่ต้องจับข้างบนนะคะจับแค่ตรงนี้ ต้องจับคนเดียวจะจะไหล
อ่าค่อยๆแรงครับแรง
ดูแต่เช้า
อันนี้ไม้มัน อันนี้มันจากปลายนะถ้าจากถ้าจากโคนเนี่ยมันจะลง
ครับเดี๋ยว
มันลงด้วยตัวของมันเอง
แค่จำปามาเจ็ดโล
มันก็จะเบาแรงเวลาเบา
มันแตกครับเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเหลาเอา
จะไปคนละก
ทำทุกวันเนี่ยไม่ต้องไป เพาะกายไม่ต้องไปเล่นกล้าม
อย่างนี้ขั้วเดียวค่ะ
ไว้ทำ ไอ้นี่ยังไงครับ
เวลาทำระแนงอะค่ะทำไม้ระแนง
ทำไอ้นี่นะทำถาด ใช่ใช่ใช่
ทำถาดทำไม้ระแนงทำสวยเลย เพราะคนทำไผ่เนี่ยส่วนใหญ่จะคิดเครื่องมือเพื่อมาแก้ปัญหาตัวเอง
ครับ
ข้างล่างก่อน
พอดีฮะ
น่าจะสามคูณสามน่าจะพอดี
อืมภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
เห็นความร่วมมือของพี่น้องเราเนาะ ตั้ม
ยอดครับเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ
เดี๋ยววัดลินทาไหล
คาราบาวท้าเลยเนี่ย
ต้องใช้ช้าง
อ๋อวันนี้เรามาทำ กระท่อมไม้ไผ่ทรงโคราชครับ เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างความยั่งยืนโดย ปลูกไผ่แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์จากไผ่ ได้วิทยากรจาก กลุ่มอนุรักษ์ไผ่ รักไผ่ของเทพรักษ์แล้วก็จากหลายๆที่เข้ามา
นั่งดีไหมครับนายเก้าอี้ตัวนี้
เอ้ยกันจะบอกว่าชอบเขาก็จะไม่ให้เราอีก
วันนี้ก็รู้สึกยังไงครับกับ การมาจัดเสวนาคนรักไผ่สัญจรครั้งที่หนึ่งนะครับของกลุ่มคนรักไผ่ครับ
ในส่วนกลุ่มคนรักไผ่ ภูมิใจเนาะดีใจที่
ครับ
รวมเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวแล้วอยู่ตลอด
ครับ
แต่ว่าในส่วนของคนอบรมเนี่ยยัง ยังประเมินไม่ได้ แต่คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะ น่าจะมา เยอะพอสมควร
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องเรื่องใหม่เนาะจะถามว่า
อืม
ใหม่จริงๆไหมก็ไม่ไม่ใหม่เท่าไหร่แต่ว่า พยายามจะปรับเปลี่ยนแนวความคิดเขาให้มา ปลูกในสิ่งที่มันยั่งยืน
ครับ
แต่วันนี้ก็ ภาคภูมิใจ ได้ได้ ได้โครงสร้างได้อะไรต่างๆที่ จะได้ต่อยอดไปได้
อย่างน้อยก็ยังมีต้นแบบนะครับ ครับ ที่จริงไผ่นี่เขาก็มีมาตั้งนานแล้วล่ะครับ แต่ทีเนี้ยบางพื้นที่เขา เขาไม่เห็นคุณค่าในไม้ไผ่เองนะครับเขาเขาไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ในในการใช้งานนะครับอาจารย์ปูเขาก็เลยเล็งเห็นในจุดนี้นะครับ เขาก็เลยสร้างเป็นชิ้นงานนู่นนี่นั่นขึ้นมา สรุปแล้วต่อยอดไปได้ไกลครับ
ผมผมเองก็ได้จากอาจารย์ปูเนี่ยผมเอง
<laughs>
แรกๆปลูกไผ่ก็กินแต่หน่ออย่างเดียวไม่ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ไม่ได้คิดว่า
ครับ
ต้องทำนู่นทำนี่ได้ จนกระทั่งได้ไปเสวนาครั้งหนึ่งมั่งที่ไผ่เนาะ
ครับ
กับแป้งเกษตร แล้วก็เออมัน มันมีไผ่มีหลากหลายแล้วก็
ครับ
ทำได้ได้หลายอย่าง
ครับ
รวมทั้งชาไผ่ก็ลองได้ชิมดูเออเข้าท่า
ครับ
ถ้ามีไผ่อะไรที่ผมไป ก่อนไผ่ตั้งมนเลยว่าไปปลูกตอนเล็กๆเดี๋ยวนี้โตเลยเนาะโตโตเยอะปีแค่ปีเดียว
ครับ แสดงว่าแสดงว่าพื้นที่ใช้ได้
ครับ
ครับ
ก็เลยอยากชักชวน พี่น้องเราคนเทพรักษ์เนี่ย เปลี่ยนวิถีชีวิตจาก
ครับ
ปลูกมันปลูกข้าวโพดที่มัน ทำปีต่อปีมามาปลูกแบบ ยั่งยืนแล้วก็สามารถ ทำอาชีพได้แล้วก็ เพิ่มสีเขียว
ครับ
เพิ่มสิ่งแวดล้อม ให้กับพื้นที่โดยเฉพาะลดการเผาเผา พี เอ็ม สองจุดห้า ได้
ตอนแรกผมก็ทำเหมือนกันครับ ทั้งปลูกอ้อยปลูกมันปลูกข้าวโพดเหมือนกัน สรุปมาจบที่ไผ่นี่แหละครับ ปลูกครั้งเดียวแล้วก็จบเลยชีวิตไม่ต้องมาทำอะไรเลยทีเนี้ยทำแต่ไผ่
ดูแล้ว ดูในใน YouTube ในอะไรต่างหลายอย่างนะ
ครับ
รวมทั้ง เศรษฐกิจโลก เอส ดี จี อะไร ที่ตอบโจทย์น่าจะเป็นไผ่นะเป็นไผ่
ครับ
รัฐบาลน่าจะสนับสนุน ในเรื่องการ ปลูก ปลูกพืชแล้วก็
ครับ
พืชเศรษฐกิจดีสุดน่าจะเป็นไผ่
ครับ แต่ตอนนี้อ่าโรงงานที่เขาปลูกอ้อย อ่าอย่างโรงงานอ้อยโรงงานน้ำตาลเนี่ย ต่อไปเนี้ยถ้าไม่สร้างคาร์บอนเครดิตนะครับ โรงงานอ้อยโรงงานอะไรพวกเนี้ยจะไม่สามารถ ส่งออกนอกได้ส่งออกนอกได้ ตอนนี้คนเลยหันมา คือปลูกพืชชนิดอื่นเขาก็โตไม่ไหวไม่ไม่ไม่ทันเหมือนกับไผ่ครับ ตอนนี้นะครับ
ครับสำหรับของเทวรักษ์เราก็จะอบรมสองวันนะวันนี้ก็เป็นการ ขึ้นโครงนะพรุ่งนี้ก็ ทีมงาน ลูกมือคือ คนอบรมก็จะมาช่วย พรุ่งนี้น่าจะเป็นรูปร่างเป็นรูปร่างขึ้นโครงขึ้นแรงต่างเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่ง ต่อไปก็ธุรกิจก็จะมอบให้ทางลูกชายดำเนินการลูกสะใภ้ดำเนินการกำนันนุชก็จะมานั่งเฝ้าสวนไผ่นี่ประมาณเนาะต่อไปไม่ไปไหนก็ถึงเวลาจะเข้าไปสวนไผ่นะ
แล้วก็กบเลยครับ
นี่เรามาเจอเทคโน
ครับ กบเลยครับ
เราแค่เทคนิค
เอาใครมือว่างช่วยเลยครับมือเลยครับ
มือเลย
ต้นเทคนิคต้นแรกของนายอำเภอออกหน่อแล้วนะครับปลูกวันนี้นะครับออกหน่อเลยนะครับพอปลูกเสร็จให้สังเกตที่ใบอย่างเดียวเลยนะครับ
อ่าเหยียบให้แน่นเลยครับ
ผม
คิดว่าเป็นหน้าเมียเลยครับเหยียบ
ผมบอกหน้าเมียถอยจึ๊ก
ให้แน่นที่สุดเลยนะครับถ้าไม่แน่นเนี่ยรากไม่จับนะครับไม่ใช่เราไปปลูกหลวมๆต้องแน่นๆเลยนะครับ
ใบเขาจะเป็นสีเขียวแต่ต้นเขาจะเป็นสีดำแสดงว่ารากเขาลงดินนะครับ
เย้
นับเองนะครับ นี่ครับเรียงเรียง
ใจเย็นใจเย็น อาจารย์บอกว่าใจเย็น
แถวเสมอกันด้วยนะ
โอ้จันตั้มทุกหยดเลยใช่ไหมเนี่ย
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ได้ยินไหมน้องนาง
นะครับ ขอให้ปลูกแล้วโตวันโตคืนนะครับ
ผม
ปล่อยแต่ต้นนี้คือจะออกมา
ไอ้รับงามๆเนี่ยรับงามๆอย่างคนที่เอามาส่งเนี่ยครับ อืม ขับรถเชิญเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาองค์อาจก่อนก็ได้
เอาองค์อาจ
เอาองค์อาจก่อน
ชุดละห้าต้นชุดละห้าต้นเดี๋ยวเขาจะได้นับ
น้ำชุด
อ่าชุดละห้า
ประกาศมาฝากหนูไว้ก่อนนะ
นี่ขบวนอะไรเนี่ย
ปล่อยรถขบวนไผ่ของเรานะฮะ เราอยู่ขบวน
ไป รถ
เลี้ยวกันเลี้ยวก่อนนะครับ
อ่ะปรบมือ ขนลุก
โชคดีครับ ให้โดนเลยครับ